เจาะดินให้น้องเล่น <laughs> เออ เอา เข้าไป ปรูด <laughs>
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เด็กหน่อยม่วนกุ๊บ บ่ได้สนใจแม่เลย มาเล่นกับพี่เสยพูดคุยหน่อยเกียกเติม คุยหน่อยกับคุยสาวทีนี้ สวัสดีปีใหม่นะคะแม่ๆสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยจ้า มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะพี่เพิ่นห่วงน้อง อย่าน้องลุกบ่ได้ เอ้ย สนุกเขาเลยน้ำกับโคลนนี่พุ่นแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วจะไปหาแม่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เรียกหนูทำไม หนูกำลังเล่นสนุกเลยเอ้ย ฮะ บ่ได้งึด ปรืดพุดอะ สิเล่นสไลเดอร์เนาะ แม่เรียกแม่เรียก แม่เรียกได้ก็ไม่สนจ้า หนูกำลังม่วนน่ะแม่หนูกำลังม่วน เอ้ยเอ้ย อ่ะนอนลงนอนลงดีๆนอนลงดีๆปีป้าน้องนอนลงปีป้าน้องนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงดีๆ นอนลง อ่ะนอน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  เขาฟังนั่นยังบ่ทันติดขี้ตมเลย หาหมองถูแล้วบัดนี้เอาเอา เจาะดินให้น้องเล่น <laughs> เออ เอา เข้าไป ปรูด <laughs> เด็กน้อยเล่นสไลเดอร์ สนุกมากเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหืออือหือ เอ้ย นวลเนียเลยค่ะพี่กับน้อง สนุกมากเฮ้ย ให้หนูถูเน่หนูขั้นหนูขั้น เอ้ย หนูขั้นหนูขั้นให้หนูถูเน่อะพี่ปี หนูขั้นเน่หนูขั้นเน่ เช็ดเช็ดเช็ดพี่พุ่น พี่แม่ล่ะมานอนหมองพี่แม่มองหามันแห้งแล้ว นอนหมองหลุมพี่แม่ เออ ดูดูดูพี่ห่วงน้องเอ้ยลุกขึ้น น้องสิลุก <laughs> สิมาจับน้องไว้จังใด
แต่ละโรงเรียนก็จะมีสวัสดิการมีบ้านให้หนึ่งหลังมี พื้นที่ให้ปลูกอาหารให้น้อง เชือกละ4 ไร่นะ ในการคชอาณาจักรช้างในสังกัดสวนสัตว์นะ ส่วนที่ผม อยู่นี่ก็ โรงเรียน12,000
ให้แม่แม่ดูภาพเอานะคะ
บ้านหนึ่งหลังพื้นที่
โอ้โจผู้ต่ำต่ำ
ให้น้อง
เออถึกพุ่งเขาไปยังไงล่ะ ดอนพึ่ง
พออยู่ได้ครับพออยู่ได้
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ขายผลไม้เสริมมานะ
โอ้โจโจโจ
ขายผลไม้เสริมแล้วก็ ซื้ออาหารช้างเก็บไปซื้ออาหารให้ช้างอะไร
เฮ้ยหยอ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นี่ก็จะ
โย่น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยอ่ะบนสูงบนสูงบนสูงกัน บนสูงบนสูงนี่
บาดาลนี่ก็ ต้องเสียค่าน้ำเดือนหนึ่งก็
บนสูงบนสูงเย้ โว้ สั่งได้สั่งได้เอ้ย
มีมิเตอร์ ทุกเชือกเลย
แห้งไหมล่ะ มันเป็นดินทรายด้วยนะคะดินทรายปนเหนียว มันก็เลยแห้งไว
เรียกว่ามันเตียง
ดินทรายปนเหนียวมันแห้งเร็ว
ก็จะดีก็เฉพาะช่วง
เออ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 ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เยอะเออเออเออ เย้ย เจ้าเจ้า อู้ มีการเป่าอีก แม่เรียกได้กับบ่งึด โนสนโนแคหนูจะเล่นอย่างเดียว เออนั่นเกียกลงไปเออนั่นละเออ นานาเอานามุดน้ำ ข้างหน้ายังไม่ติดเลย หัวสักลงมา พูดอะพูดอะ พอดีหลุมปุ๊บไป ปีคุดไว้ให้พอดีหลุมปุ๊บ เหยียบหางเจ้าของได้นั่นเหยียบหางเจ้าของหลุมได้นั่น เออนาเตอะ อาบผิวไว้ทาโลชั่นอบผิวไว้ เดิน เอา เออ ตาอยู่หม่องใดล่ะ ไหนอ่ะลูกตา ไหนลูกตาอยู่ตรงไหน
บุรีรัมย์
หืม
ทางอีสานเนี่ยนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตรงนี้ก็ไปฟังก็
ไปหาแม่เร็วแม่เรียกตั้งนานไม่ยอมไป เพิ่งจะไป ไม่พี่ปีเล่นอย่างพอเดี๋ยวพี่ปีเล่นพอเล่นว่าแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเล่นน้ำพีแล้ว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  มาเล่นน้ำพีแล้วแล้วแล้ว
บอกว่าหลุด
มา
3 รอบแล้ว
เล่นกับพี่เร็ว
แต่ที่โดน อยู่ในแปลงหญ้าห้วยนี่
ไปหาพี่ปีบ่ได้มาหาแม่ ไปหาพี่ปี
หญ้าจะมีแต่
ไป
มันฟังด้วย
<laughs>
พ่อเขาหรือเปล่า
ปรื๊ดผุด ใน พี่ปีของเราเอ้ยจ๋าเอ้ยจ๋าเอ้ยจ๋า
ทำอะไรข้างล่างแล้วอย่างนี้
มวนคักติล่ะ
ค่าเสียหายเป็น
เอาขุดไว้ขุดไว้เป็นหลุมให้น้องอีก ขุดเป็นหลุมไว้ให้น้อง น้องมิ่งมาก็มาเล่นตรงนี้แหละค่ะนี่ งัดทั้งงัดเลยน้องมิ่ง อ่ะนอนลงนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลงดีๆ น้องไปแล้วเล่นเลยเอาเลย
ขึ้น
ผุนทางผุนไปเพิ่มพลังค่ะ ทางผุนไปเพิ่มพลังแล้ว เล่นเหนื่อยแล้วไปเพิ่มพลังแล้ว มาเร็วมาเด้อพี่ปีเล่นละเด้อพี่ปีนอนแล้วมาเด้อ
เล่นจนกลายเป็นหลุมได้
มาเด้อมาเด้อพี่ปีนอนแล้ว
ช่วยได้นะบางเชือกสามารถแก้โซ่เองได้นะ เราจะมีลูกติด เป็นตัวหมุนเป็นตัวหมุน
เพิ่มพลังอยู่นะคะ
ตัวเขาก็สามารถ
เพิ่มพลังโอ้ยแม่ตายก็เล่นฝุ่นไงงองเลยท่าแป้งฝุ่นทั้งนั้น
อยู่เรื่อยๆมันก็จะเป็น
ทั้งนี้ท่าแป้งพับทั้งนั้นท่าแป้งฝุ่น
เกลียว
ไงกุ๊บเลย
อะไรเงี้ยมันก็ติดจะได้ยัง ลึกๆ
เดี๋ยวงั้นเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกยอดไลค์นะคะ บ๊ายบายค่ะ